สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2563 วันนี้จะพามาทำกล้วยฉาบยักษ์ เนี่ยค่ะกล้วยฉาบยักษ์นะคะดู นี่ที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมา ทำกล้วยฉาบเราจะใช้มีดสองคมรุ่นนี้นะคะนี่ รุ่นนี้สองคมรุ่นนี้นะคะที่ว่าราคาดีๆหน่อยถ้าราคาถูกก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะต้องราคาแพงนิดนึงมันถึงจะหั่นออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ เนี่ยค่ะ หั่นแบบนี้เลย อันนี้จะยาวนะคะกล้วยฉาบยักษ์ ปกติเราจะเคยเห็นแต่เขาทำกล้วยฉาบกล้วยน้ำว้าหรือไม่ก็กล้วยหอมแต่อันนี้เป็นกล้วยงวงช้างกล้วยงาช้างนะคะเนี่ยที่เราตัดมาที่สวน เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะหั่นให้ดู แบบไม่ต้องผ่าครึ่งเราอันนี้ยาวเลย นี่ค่ะ เลยเอายาวๆเลยไม่รู้จะใส่ถุงได้ปะ เนี่ยค่ะ ยาวเลยลองดู นี่นะคะ เนี่ย เราก็จะได้กล้วยฉาบยาวแบบนี้ ขาดออก หรือจะตัดครึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยยาวมากดู ไปดูก่อน ประมาณคืบกว่านะคะกล้วยนี่ยาวมากดู ความยาวของเขา นี่ เดี๋ยวพอเราไปทอดเขาก็หักครึ่งเอง นะคะนี่คือ ดูกล้วยฉาบยักษ์ ไม่ค่อยจะมีนะคะกล้วยแบบนี้ หาน้อย ทำกล้วยฉาบนี่อร่อยมากกรอบ กรอบอร่อย เนี่ยค่ะแผ่นใหญ่ นี่เลยแผ่นนี้สวยนี่ค่ะ ให้ มาให้เพื่อนๆดูนะคะนี่กล้วยฉาบยักษ์ นี่ ถ้ามีสองคมดีๆหน่อยเขาจะสไลด์ออกมาสวยนะคะ นี่เลยดูแผ่นสวยงามแต่ละแผ่นนะคะแล้วก็วางไว้แบบนี้ หั่นให้หมดเสร็จแล้วเราค่อยไปทอดนะคะเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำทอดให้ดูนะคะอันนี้เอาแค่หั่นก่อน ขั้นตอนนะคะขั้นตอนของการ ปอกเปลือกกล้วยก็ปอกเปลือกก่อนใช้มีดสองคมเนี่ยค่ะปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราก็ล้างน้ำแช่ในน้ำเกลือนะคะเกลือที่เราใส่น้ำเกลือแล้วก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็มาสไลด์แบบนี้นะคะ เนี่ยมาสไลด์แบบนี้นะคะ เนี่ยสไลด์แบบนี้ แล้วก็สไลด์แล้วก็วางให้มันเป็น นี่เสร็จแล้วเราก็เอาไปทอด โอเค เนี่ยที่เราสไลด์ออกไปสวยไหมคะกล้วยงวงช้าง กล้วยงาช้างงวงช้าง เนี่ย กล้วยยักษ์ที่สวน โอเคแค่นี้นะคะเอาสิ่งไม่เคยเห็นมาให้ดูลูกใหญ่ ทำกล้วยฉาบนี่สุดยอดของกล้วยฉาบเลยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ